ครับสวัสดีครับผม นฤภพ ลิมพันธ์ครับ
ดิฉันโอ๊ตนะคะ ชื่อจริงชื่อพัฒน์กรวิทย์นพดลเป็นน้องของพี่ออสลูกของพ่อแอดค่ะ
ครับ ปัจจุบันก็มีตำแหน่งทางการเมืองนะครับเป็น สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลก เขตอำเภอเมืองเขต2นะครับแล้วก็มีธุรกิจส่วนตัวก็เกี่ยวกับบริษัทนำเข้าเคมีเกษตร นะครับแล้วก็บริษัท โฆษณา
อื่นๆอีกมากมาย
ครับ
เช่นเดียวกันค่ะ ช่วยคุณพ่อบริหารกิจการ เช่นเดียวกับที่พี่ออสพูดมานะคะ
ก็ สำหรับ คำว่าแม่นะครับผู้หญิงคนนี้ น่าจะเป็นผู้หญิงคนแรกที่รักเรามากที่สุด แม่เป็น ผู้หญิงที่ สอน ให้เรารู้จักการใช้ชีวิต สอนให้เรามีความรู้ สอนให้รู้จักการทำงาน สอนให้รู้จักการทำมาหากิน แล้วก็แม่เป็นผู้หญิงที่ อยู่เคียงข้างกับเราทุกเวลา ไม่ว่า เวลาที่เรามีทั้งความทุกข์ เวลาที่เรามีความสุข แล้วก็เวลาที่เราประสบผลสำเร็จในชีวิต ก็จะมีผู้หญิงคนนี้แหละที่คอยยืนเคียงข้างอยู่เรากับเราตลอดเวลา
เหมือนกันกับพี่ออสค่ะ คุณแม่เป็นทุกอย่างอะค่ะ ถ้าเปรียบเสมือนเอาง่ายๆก็คือเป็นเหมือนอวัยวะทุกส่วนของร่างกายเรา เพราะว่าถ้าไม่มีเขาเนี่ยชีวิตเราเนี่ยมันจะ ไม่สามารถที่จะดำเนินชีวิตได้เลย และอีกอย่างที่พี่ออสบอกก็คือว่าไม่ว่าทุกข์ ไม่ว่าสุข ผู้หญิงคนนี้จะคอยอยู่ข้างๆเราเสมอ จะไม่เคย ซ้ำเติมหรือไม่เคยที่จะ ดุด่าว่ากล่าว ลูกทำอะไรไม่ว่าจะดีหรือจะเลว คุณแม่พร้อมที่จะ สนับสนุนอยู่เบื้องหลังเสมอ คุณแม่เป็นคนที่เคารพการตัดสินใจของเราสองคน มากๆค่ะ
ตั้งแต่เล็กๆมาเคยมีวีรกรรมไหนไหมคะที่
<laughs>
แบบแสบๆแล้วคุณแม่จะต้องปราบเราให้อยู่
เยอะครับ
แสบๆหรอ
เยอะจนจำไม่ได้
พี่ออสจะเยอะหน่อย
ด้วยความเป็นเด็กผู้ชายครับไอ้วีรกรรมแสบๆเนี่ยมีเยอะนะแต่อย่างที่บอกอะครับว่าท่านก็
อ๋อ
ไม่ถึงกับ ต้องปราบต้องดุ ตี
ไม่เครียดไม่เครีย่ด
ไม เฆี่ยนไม่ตีอะไรเงี้ย
อ่า
ก็จะสอนมากกว่าว่าให้เรารู้จัก แก้ปัญหานะแก้ปัญหาให้รู้จักกัน
ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองทำ
สิ่งที่เที่ยงทำว่าจึงทำอะไรแล้วต้องรับผิดชอบให้ได้รู้จักการแก้ปัญหา สิ่งสำคัญคือต้องไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน
ใช่
นะครับ
ใช่คุณแม่จะเป็นอย่างนั้นส่วนโอ๊ตเนี่ย ตอนเด็กเป็นเด็กดีมากเรียนก็ 3.9 ตลอด เอ็นก็เอ็นติดจุฬานะคะปริญญาโท ต่อปริญญาเอกคือเป็นโหผู้หญิงที่ perfect มากในสายตาคุณแม่ค่ะแต่ว่าเพิ่งมาทำให้คุณแม่กังวลช่วงหลังๆ เรื่องการใช้ชีวิต ไม่ใช่คุณแม่คนเดียวพี่ออสด้วยเรื่องการใช้ชีวิตเรื่องชีวิตคู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามทั้งคุณแม่ แล้วก็พี่ออสพร้อมที่จะอยู่เคียงข้างเราตลอดเวลาโดยที่ เรา เวลาเรามีความสุขอะเนาะเราก็จะไม่ค่อยหันมามองหรอกว่า คนรอบข้างเราเป็นยังไงแต่พอเรามีความทุกข์ความทุกข์มันจะสอนให้เรารู้ว่าเฮ้ยจริงๆแล้วอะ คนที่รักเราที่สุดอะใคร ไม่ใช่ใครค่ะแม่เรานั่นเองและอีกคนก็คือพี่ชายสุดที่รักคนเนี้ย น่ารักที่สุดค่ะ
เป็นห่วงคุณแม่ในเรื่องใดบ้างคะณตอนนี้
คือตอนนี้ถ้าจะว่าเป็นห่วงคุณแม่เนี่ย ในเรื่องของ
เรื่องเล่นหวย
เอ่อ ไม่ใช่
<laughs> เอ้ยใช่เออ
คือที่เอาที่ห่วงที่สุดคือตอนนี้ก็เรื่องก็คงจะเป็นเรื่องสุขภาพ
อืม
นะครับเพราะว่าอายุท่านก็เยอะแล้วอะเนาะ บางที ถ้าเป็นคนทำอะไรเองมาตลอดทั้งชีวิตอะ
อือหือ
เป็นแม่บ้านทำนู่นทำนี่เองแล้วบางทีพออายุเยอะๆขึ้นมาแล้วจะไปทำเหมือนวัยสาวๆเนี่ยคือแบบเพียงคิดว่าตัวเองเป็นสาวอยู่เงี้ยไปยกถังน้ำไปถูบ้านอะไรอย่างเงี้ยมันก็คง
เป็นโรคคนขยัน
เออนั่นแหละมันก็เลย
มือไม่อยู่นิ่ง
ก็เป็นห่วงเรื่องสุขภาพอย่างเดียว
ใช
นะครับก็ต้อง
่
ดูแลกันนิดนึง
แต่ดูเหมือนลูกดุอะเนาะแต่จริงๆแล้วลูกก็ไม่ได้ดุแต่เป็นห่วงค่ะว่าอยู่ๆลุกขึ้นมา
<chuckles>
กระโดดจับหมาเองอะไรอย่างเงี้ยก็ล้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งมันไม่คุ้มกันแล้วก็ลูกๆเองแล้วก็คุณพ่อเองเนี่ยก็เป็นห่วงคุณแม่ในเรื่องนี้เพราะว่าเรื่องอื่นเนี่ยคุณแม่ก็คงจะเหมือนกับว่าดูแลตัวเองแล้วเราก็ช่วยกันดูแลกันทั้งครอบครัวทั้งคุณพ่อแอด พี่ออสคุณแม่เมาส์เราช่วยกันดูแลอยู่แล้วคุณแม่ก็จะมีเรื่องเป็นห่วงก็คือเรื่องสุขภาพเรื่องกระดูกเรื่องข้อเข่าก็อยากให้คุณแม่เนี่ยหันมา1 take care ตัวเอง2ลดความอ้วนกินทุเรียนให้น้อยๆหน่อยน้ำหนักมันจะได้ไม่ขึ้นเข่ามันจะได้ไม่เจ็บ
วันนี้เป็นโอกาสพิเศษอีกวันหนึ่งพี่ออสกับพี่โอ๊ตมีอะไรอยากจะบอกคุณแม่บ้างไหมคะ
คำเดียวสั้นๆเลยครับ ผมรักแม่ครับ
เช่นกันค่ะโอ๊ตรักคุณแม่มากแต่อยากบอกว่าคำว่ารักอะมันถูกใช้กับมนุษย์หลายๆอย่างเนาะรักหมารักแมวรักแฟนรักเมีย แต่คำว่าคุณแม่เมาเนี่ยมัน รักอย่างเดียวมันไม่พอ มันเป็นอะไรที่ ทั้งชีวิตเขายกให้เราสองคน เพราะฉะนั้นอยากบอกแม่ว่า หนูสองคน ไม่รู้จะทดแทนยังไงหมด แต่ก็อยากให้รู้ว่ารักแม่ที่สุด ใช่ไหม ใช่ป่ะ แล้วเราก็จะรักกันสองคนเราเนี่ยค่ะ รับรองได้ว่าเราจะอยู่เคียงข้างกัน คุณแม่ไม่ต้องห่วง ยังไงเราสองคนก็จะอยู่เคียงข้างกันรักกัน ใช่ไหม